อันนี้คือดอกสะเดาดินนะครับผมในช่วงนี้ก็บางที่ก็เริ่มวายแล้วนะครับ เนี่ยนะฮะ ขึ้นเยอะครับผม พอดีเนี่ยผมมาหาดู ผักแขยงนะครับผม ท่านใดรู้จักผักแขยงบ้างเอ่ยเดี๋ยวนี้มันหายากมากเลยมันจะขึ้นแบบอย่างเงี้ยพื้นที่ น้ำเฉาะแฉะอย่างเงี้ยนะครับที่จะแห้งไม่แห้งนะครับแล้วมันก็จะขึ้นใบใบก็จะคล้ายแบบนี้นะครับผมแต่ใบมันเป็นสากๆหน่อยนึงนะครับจะออกเขียวแบบไม่เขียวแบบนี้นะฮะ เขาเรียกผักแขยงนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าที่ไหนหรือว่า จังหวัดอื่นเนี่ยมีหรือเปล่านะครับเขาเขาเรียกอะไรนะครับ เนี่ยผมพยายามหานะผมจะเอาไปปลูกนะครับผม ส่วนพวกนี้เป็นดอกสะเดาดินนะครับ เนี่ยฮะ ดอกก็จะออก ออกม่วงๆไงนะครับ ส่วนในที่เป็นเป็นเป็นเมล็ดก็มีนะครับผม เนี่ยนะครับที่เป็นเมล็ดนะครับ มาเดินดูนะครับผมเผื่อเจอนะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยเคยมีนะครับแถวนี้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีให้เห็นแล้วนะครับดอกไอ้ต้นผักกระแยงนะครับผม ก็อยากเอาไปปลูกนะครับ อันนี้มีแต่สะเดาดินครับ ทางนั้นเลยนะครับผม